อย่าออกไปแต่ก็
Entertain นะดิ entertain นะดิสวัสดีครับแล้ว ชาวร็อกพร้อมหรือยังช่วยกัน entertain หน่อย
ยิ้มให้กับฉันหน่อย แค่หึงเล็กน้อยแค่คอยรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันขนาดนั้นอีกนานคงเข้าใจ และไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ใจฉันร้อนหากใครมองนะ ก็เธอนั้นน่ารัก ขนาดนั้นให้มองอยู่ได้ไง ช่วยเอียงมาหาหน่อยฉันเฝ้าคอยที่จะบอกรัก ได้โปรดอย่าโกรธฉันที่ทำไปนั้นจะไม่จำอีกต่อไป บางทีฉันก็ยังไม่อยู่ บางทีฉันก็รู้แต่ทนไม่ไหว บางทีฉันใจร้อนเกินไปโปรดจงเข้าใจ ที่เป็นไปนะเป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดหึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป เป็นไปด้วยรักแต่อาจจะคิดหึงเกินไป แต่ใจทั้งใจมีแต่เธอคนเดียวรักเธอคนเดียวไม่ยอมให้ใครมาเปลี่ยนไป อยากให้เธอได้รู้ เฝ้าดูแล้วเข้าใจก่อน หากใครทำใจฉันสั่นคลอนเธอจะรู้สึกหึงและห่วงไหม
นี่ ยาวๆเดี๋ยว อ่ะ entertain หน่อย entertain หน่อย พูดเหมือนพี่โตพี่พี่โตพูดไง
ขอเสียงหน่อย
เอายัง ต้องไปศึกษาการ entertain ของพี่โตไว้นะครับ เออ ใช้ได้ใช้ได้
หัวไฟดู ที่เป็นไม่นะเป็นไปด้วย